ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป Advent of the Archmage ตอนที่ แปด ตัวเลือกของเขา สองในสามของ Dark Elf นักรบที่แข็งแกร่งได้ถูกโค่นล้มในชั่วพริบตา ลิงไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงเขาแค่รู้สึกโล่งใจที่จัดการฆ่าจิกได้ ส่วนหนึ่งมาจากความแข็งแกร่งของเขาแต่ก็ต้องขอบคุณความเย่อหยิ่งของจิกและความจริงที่ว่ามันประเมินลิงต่ำไปด้วยจากจิตใต้สำนึกนักรบคิดว่ามันสามารถขยี้นักเวทหนุ่มได้เหมือนกับแมลงไม่เคยเลยสักครั้งที่จะเห็นว่าลิงเป็นคู่ต่อสู้ที่เท่าเทียมกับมัน พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันชะล่าใจมากเกินไป ตอนนี้ลิงเหลือค่า Omni อยู่สอง point และ mana อีกห้า point โดยไม่ต้องลังเลเขาได้เปลี่ยนค่า Omni ทั้งหมดที่เขามีให้เป็นค่า mana สูงสุดตอนนี้ค่า mana สูงสุดของเขาได้กลายเป็นแปดสิบเอ็ดหน่วยและใช้ได้ยี่สิบห้าหน่วย mana ที่เขามีนั้นมากพอแล้วสำหรับเขาที่จะจัดการกับ Dark Elf นักรบที่ชื่อเทอรี่ ลิงหันไปหาเทอรี่เขาชี้คทาของเขาไปที่เอลฟ์ตัวนั้นปลายคทาส่องประกายออกมาด้วยเวทมนต์ ลิงกำลังรอให้มันโจมตีเข้ามา เอลฟ์ตัวนั้นเป็นแค่นักรบเลเวลสองตราบเท่าที่มันโม่ตีก่อนจุดอ่อนของมันก็จะเด่นชัดขึ้นมาลิงจะใช้โอกาสนั้นเพื่อมอบระเบิดที่รุนแรงให้กับมันเหมือนกับที่เขาเคยทำกับเชอร์แมนและผู้บังคับบัญชาของมันจีก เทอรี่กลืนน้ำลายและเดินถอยไปสองสามก้าวทันทีทันใดนั้นมันก็วิ่งหนีอย่างสุดชีวิตและหายตัวเข้าไปในความมืดในชั่วพริบตา โอเคดูเหมือนว่าความกล้าหาญของมันจะหนีไปกับมันด้วยสินะ มันต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือแน่ๆฉันต้องรีบแล้วลิงคิดลิงเข้าใจสิ่งที่เทอรี่กำลังคิดอยู่เพราะถึงยังไงก็ยังมีพวก Dark Elf อีกหลายตัวในสถาบันแห่งนี้ เขาควักมือไปทางเงามืดที่เซลีนซ่อนตัวอยู่ไปกันเถอะพวกเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ หอคอยวาบอยู่ตรงหน้าของพวกเขาด้วยความที่ไม่มีศัตรูมาขวางทางพวกเขาอีกแล้วมันจึงเป็นเวลาที่จะออกไป เซลีนเดินออกมาจากความมืดดวงตาสีฟ้าครามของเธอฉายออกมาด้วยแสงแปลกๆเธอยิ้มขณะที่พูดออกมาลิงนายใช้เวทมนต์ได้ยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยยอดเยี่ยมยิ่งกว่าคนส่วนใหญ่ที่ฉันรู้จักเสียอีก ใบหน้าของเธอไม่มีความหวาดกลัวอยู่เลยแม้แต่น้อยจะมีก็แต่ความชื่นชม การตอบสนองของเธอนั้นค่อนข้างแปลกเล็กน้อยวิธีการที่เธอชะไม้ตามองขณะที่เธอยิ้มทำให้ลิงรู้สึกว่าเคยเห็นเธอมาก่อนที่จะแข็งแกร่งขึ้น เซลีนคนนี้ไม่ใช่แค่คนธรรมดาทั่วๆไปฉันต้องเคยเห็นเธอมาก่อนสักที่หนึ่งแน่ๆนี่นายจะยืนมึนอีกนานไหมมันอันตรายนะถ้าพวกเรามัวแต่ชักช้าอยู่ที่นี่เซลีนตบไหล่ของลิงเบาๆเรียกสติของเขากลับมา อ๋อใช่ เวลาเป็นแก่นสารของชีวิตลิงไม่ครุ่นคิดไปให้มากกว่านี้และแทนที่ด้วยการที่เขาเดินตามเซลีนต้อยๆเข้าไปในหอคอยวาร์ป แต่ขณะที่เขามองเธอจากด้านหลังบั้นท้ายอันอวบอันของเธอขาที่เรียวยาวของเธอผมหางม้าที่เด้งไปเด้งมาอยู่ข้างหลังเธอร่างกายอันสง่างามของเธอที่ส่ายไปส่ายมาขณะที่เธอเดิน บางสิ่งบางอย่างได้กระเทาะออกมาข้างในตัวลิงเขายืนเหม่อลอยอีกครั้ง ในที่สุดเขาก็นึกออก เซลีนดูเหมือนกับใครบางคนที่เขารู้จักถ้าพูดให้เฉพาะเจาะจงมากกว่านี้ก็คือปีศาจที่เขารู้จักปีศาจ เอ็น พี ซี ที่เคยหักอกลิงในชีวิตสุดท้ายของเขา ปีศาจตนนั้นชื่อว่าเซลีนฟลงดซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะเจ้าหญิงปีศาจและเธอยังเป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในสี่อันดับคนที่สวยที่สุดในเกมเลเจนด์ แม่ของเธอเป็นมนุษย์ แต่พ่อของเธอเป็นครึ่งเทพอันโด่งดังเจ้าแห่งความลึกโนโซมาครึ่งเทพที่เคยต่อสู้กับลิงจนถึงตายตามข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดในเกมในการจะฆ่า final boss ได้นั้นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นก็คือการทำภารกิจระดับยากที่สุดภารกิจหนึ่งให้สำเร็จและคนที่ให้ภารกิจนั้นก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากเซลีนฟลงด ในฐานะครึ่งปีศาจเซลีนฟลงดเป็นคนที่มีพรสวรรค์อย่างมากตั้งแต่ยังสาวเธอก็ได้เป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่แล้วเจ้าแห่งความลึกโนโซมาเกลียดความจริงที่ว่าลูกสาวแบบเธอหนีเขาเข้าไปในดินแดนของมนุษย์เขาจึงส่งลูกน้องของเขาไล่ตามเธอไปและเพื่อให้บรรลุผลโนโซมาได้ฆ่าแม่ที่เป็นมนุษย์ของเซลีน ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเซลีนและพ่อปีศาจของเธอได้กลายเป็นศัตรูปฏิญาณกันเธอหลบหนีจากเงื้อมือของพ่อของเธอตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็ก เธอได้เริ่มต่อสู้กลับก็ตอนที่ถูกทำให้จนมุมจากการที่โนโซมาได้เข้ามาที่โลกแห่งฟิรุแมน ฉันไม่สามารถเลือกเกิดได้แต่ฉันสามารถเลือกทางเดินของฉันเองได้ พ่อของฉันอะหรอ เหอะ เขามันก็แค่ขี้แห่งความลึก ฉันขอสาบานเลยว่าฉันจะฆ่าเขาให้ได้ โอ้ลิงนายช่างเป็นนักเวทที่มีเสน่ห์จริงๆพูดตามตรงฉันคิดว่าฉันตกหลุมรักนายเข้าแล้วล่ะฮิฮินายไม่เชื่อฉันใช่ไหม อีตาบื้อฉันชอบที่จะมองนายและรักความซื่อบื้อของนายท่าทางที่เออเออของนาย ทุกๆคำพูดของเซลีนจากชีวิตสุดท้ายของเขาได้ก้องอยู่ในหัวของลิงทุกๆเสียงหัวเราะของเธอได้กระซวกหัวใจของเขา แม้ว่าเธอจะเป็นเพียงแค่ เอ็น พี ซี ที่บริษัทเกมสร้างเธอขึ้นมาเป็นพิเศษแต่ความเจ็บปวดของเธอความตั้งใจของเธอความรักติดตลกของเธอตัวตนที่น่าทึ่งของเธอและความน่ารักนั้นแต่นอกจากเสน่ห์แสนซุกซนของเธอทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับเธอได้ทำให้ลิงเคลิบเคลิ้ม เป็นเวลานานมากแล้วที่ลิงได้ปกปิดภาพลองตาที่ว่าเธอเป็นเพียงแค่ เอ็น พี ซี และคิดว่าเธอมีตัวตนจริงๆลิงดึงสติกลับมาอย่างรวดเร็ว เขารู้ว่าเซลีนคนนี้เป็นคนที่แตกต่างจากเจ้าหญิงปีศาจที่มีชื่อเสียงคนนั้นอย่างมาก ผู้หญิงจากความทรงจำของเขามีดวงตาสีดำเหมือนกับท้องฟ้ายามค่ำคืน และหัวก็เต็มไปด้วยผมสีดำเข้มเขี้ยวเล็กๆน่ารักที่เห็นได้เล็กน้อยจากมุมปากสีแดงของเธอและเขาเล็กๆที่งอกขึ้นมาบนหน้าผากของเธอ แต่เซลีนคนนี้มีผมสีทองดวงตาสีเขียวพวกเขาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ฉันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆลิงคิดทำไมฉันต้องเหม่อลอยเพราะเธอในเวลาแบบนี้ด้วยนะเธอเป็นแค่ เอ็น พี ซี ในเกมเธออาจจะมีตัวตนในโลกแห่งนี้เช่นกันแต่เธอและเซลีนที่อยู่เบื้องหน้าฉันไม่ใช่คนคนเดียวกันอย่างแน่นอน เขาปัดความคิดของเขาเข้าไปในรอยแยกที่ลึกที่สุดในจิตใจของเขาและลิงก็ตามเซลีนเข้าไปในหอคอยวาร์ป มีห้องโถงใหญ่ข้างในหอคอยพื้นของห้องโถงถูกสลักไว้ด้วยอักษรเวทมนต์จำนวนมาก มีอนุสาวรีย์อยู่สี่แห่งตั้งอยู่รอบๆห้องโถงแสงสีขาวไหลไปรอบๆส่วนปลายของพวกมัน หอคอยวาร์ปแห่งนี้มีขนาดเล็กมีประตูวาร์ปเพียงแค่บานเดียวและมันสามารถเคลื่อนย้ายคนได้แค่ทีละคน เมื่อมองไปที่อักษรเวทลิงก็นึกถึงภารกิจที่เขาได้รับจากระบบเกมขึ้นมา ยับยั้งสัญญาณหยุดยั้งพวกดาร์กเอลฟ์จากการใช้หอคอยวาร์ปในการติดต่อกับกองทัพดาร์กเอลฟ์ที่เหลือที่อยู่นอกเมือง เป้าหมายของภารกิจนั้นชัดเจนมากๆชะลอการมาถึงของกองทัพดาร์กเอลฟ์ บางทีอาจจะสามารถชะลอพวกมันได้แค่ชั่วโมงหรือสองชั่วโมงแต่เวลานั้นก็มีค่าอย่างมากแล้ว เพราะนี่เป็นการซุ่มโจมตี เพราะฉะนั้นทุกๆวินาทีที่พวกดาร์กเอลฟ์เสียไปก็หมายถึงการเปิดโอกาสที่เหนือความคาดหมายให้กับเมืองแกลสโตน ลึกๆแล้วลิงตั้งใจจะทิ้งภารกิจนี้ไปแต่ระหว่างทางที่เขามาที่นี่ลิงได้เห็นโศกนาฏกรรมมากมายทำให้ตอนนี้เขาเริ่มลังเล บางทีแค่บางทีนะฉันควรจะทำลายหอคอยนี้เพราะถ้าฉันทำอย่างนั้นฉันอาจจะสามารถช่วยเหลือผู้คนได้เป็นจำนวนมากลิงคิด เสียงของเซลีนดังขึ้นมานี่เป็นอะไรหรอทำไมนายถึงเมื่อลอยอย่างนั้นล่ะเร็วๆเข้าสิฉันพร้อมที่จะไปแล้วนะตามฉันมา เธอยืนอยู่บนที่วาบเรียบร้อยแล้ว ลิงเงยหน้าขึ้นมองเธอใบหน้าอันงดงามเบื้องหน้าเขาดูเหมือนจะผสานกับใบหน้าของเจ้าหญิงปีศาจสร้างความตกตะลึงให้กับหัวใจของลิง ใช่แล้วหอคอยวาร์ปนี้ต้องถูกทำลายแค่ให้พวกดาร์กเอลฟ์ไม่สามารถไล่ตามเซลีนผ่านทางหอคอยวาร์ปได้ก็พอ และฉันจะได้รับค่าอมนี้ ยี่สิบ point ซึ่งฉันสามารถหาทางออกอื่นเพื่อหนีจากเมืองแกลสโตนได้อย่างแน่นอน ลิงตัดสินใจในที่สุดเขาจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จและทำลายหอคอยวาร์ป แน่นอนว่าเขาจะไม่บอกอะไรกับเซลีนเขารู้สึกว่าถ้าเขาบอกไปสักครั้งหนึ่งเธอจะอยู่เผชิญหน้ากับทุกๆสิ่งด้วยกันกับเขาซึ่งนั่นอันตรายเกินไป เขายิ้มออกมาฉันแค่กำลังคิดถึงปัญหาเวทมนต์ที่ซับซ้อนอยู่แน่ เธอไปก่อนเธอเดี๋ยวฉันตามไปฉันจะเปิดประตูวาร์ปให้เธอเอง การเปิดประตูวาร์ปเป็นงานง่ายๆเขาแค่ต้องส่งมานาบางส่วนเข้าไปในอักษรเวท ลิงก์แต่อักษรเวทด้วยคาถาของเขา แล้วอนุสาวรีย์ทั้งสีที่อยู่รอบๆห้องโถงก็ยิงแสงสีขาวใส่ที่อักษรเวทที่สลักไว้บนเพดานอักษรเวทขนาดใหญ่ได้ถูกเปิดใช้งานแสงสีขาวส่องลงมาจากมันห่อหุ้มเซลีนไว้ในอักษรเวทนับไม่ถ้วนที่วับไปวับมาอยู่ในเสาแห่งแสง ตัวตนของเซลีนถูกกลบด้วยแสงสีขาวแล้วเมื่อแสงหายไปเธอก็หายไปด้วย ด้วยความที่จุดอ่อนของเขาจากไปแล้วลิงจึงถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง เขาเปิดประตูวับอีกครั้งและแสงจากอนุสาวรีย์ก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่มีใครยืนอยู่บนที่วาร์ป จากนั้นลิงก็หันแล้ววิ่งออกจากห้องโถงไปตอนที่เขาวิ่งออกมาได้ประมาณหนึ่งร้อยฟุตแสงสีขาวบนเพดานได้ส่องลงมาอีกครั้ง ในขณะนั้นลิงได้หันไปและยิงบอลเพลิงใส่อักษรเวท หอคอยวับที่ซึ่งเป็นอุปกรณ์เวทมนต์อันซับซ้อนการทำลายมันนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายดายมันต้องการเพียงแค่ปล่อยเวทมนต์เลเวลศูนย์ออกมานิดหน่อยเพื่อโยนมานาเข้าไปข้างในมันจนทำให้ยุ่งเหยิง เวทมนต์ถูกห้ามใช้ภายในระยะหนึ่งร้อยฟุตจากหอคอยวาร์ปซึ่งนั่นเป็นข้อห้ามในสถาบันเวทมนต์ ปัง บอลเพลิงสีขาวได้ปะทะกับอักษรเวทขยี้มันจนเป็นอนุภาคแสงเล็กๆนับไม่ถ้วนและอนุภาคเหล่านั้นก็ได้แปลงเป็นมานาที่บริสุทธิ์ ในเวลาเดียวกันนั้นลำแสงได้ตกลงมาที่มันเหวี่ยงเข้าไปในความยุ่งเหยิงจากระเบิดที่ไม่คาดคิดของมานาอักษรเวทบนเพดานได้ระเบิดขึ้นด้วยเสียงดังตู้ม การระเบิดเริ่มเป็นปฏิกิริยาเป็นลูกโซ่ขนาดใหญ่มานาจำนวนมหาศาลที่ถูกเก็บไว้ในหอคอยถูกเหวี่ยงออกมาจนเกิดความวุ่นวาย ตุ้ม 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 หอคอยว่าแผ่มานาออกมามันทำให้มองไม่เห็นลูกแก้วแสงสีขาวทองลอยขึ้นไปและหายไปในอากาศ ปล่อยมานาออกมาอย่างบ้าคลั่งและไม่สามารถควบคุมได้ในความสับสนวุ่นวายของมันทั้งหมดรอยแตกมากมายได้ปรากฏออกมานอกกำแพงของหอคอยวาร์ป อักษรเวทมากมายถูกฉีกเป็นชิ้นๆปล่อยคลื่นพลังงานเวทออกมามากขึ้น ภายในแสงจ้าและเสียงอันดังก้องหอคอยวาร์ปได้พังลงมาเป็นเศษซาก ลิงอยู่ห่างจากมัน จากนั้นเขาก็ย้อนกลับไปที่ป่าเล็กๆที่เขาเคยซ่อนตัวอยู่ในเงาของต้นไม้เก่าแก่และเขาก็ปกคลุมตัวเองด้วยเวทหายตัวระดับต้นอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่หอคอยวาร์ปไปได้ดึงดูดความสนใจของพวกดาร์กเอลฟ์นักฆ่าพวกมันทั้งหมดรู้ถึงความสำคัญของหอคอย และพวกมันก็รีบวิ่งมาที่หอคอยไม่สิต้องเรียกว่าเศษซากของหอคอย ขณะที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในเงาลิงได้ยินเสียงแจ้งเตือนของระบบเกมขณะที่เขาเฝ้ามองพวกดาร์กเอลฟ์วิ่งผ่านพวกเขา ภารกิจหยุดสัญญาณสำเร็จ ผู้เล่นลิงได้รับค่าอมนี้ ยี่สิบ point ส่วนที่สามของภารกิจหลบหนี รายละเอียดหนีจากการตามล่าของดาร์กเอลฟ์นักฆ่า รางวัล ยี่สิบ Omni Point ขณะที่มองไปที่เนื้อหาของภารกิจลิงยิ้มออกมาอย่างเจ็บแสบเมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยพวกนักเอลฟ์นักฆ่าซึ่งเขาได้ฆ่าผู้บัญชาการดาร์คคอเอลฟ์จิกและทำลายหอคอยวาร์ปที่สำคัญกว่านั้นเขายังปล่อยให้นักรบเทอรี่หนีไปอีกเห็นได้ชัดว่าลิงเป็นเป้าหมายหลักของพวกมัน พวกดาร์กเอลฟ์ทั้งหมดที่สถาบันจะต้องตามหาเขาอย่างแน่นอนไม่ใช่แค่พวกดาร์กเอลฟ์นักฆ่าในอีกไม่นานนี้ดาร์กเอลฟ์นักเวทจะมาถึงที่นี่เพื่อใช้หอคอยวาบแต่เนื่องจากตอนนี้หอคอยวาบได้ถูกทำลายไปแล้วนักเวทนั่นจะต้องเข้าร่วมในการค้นหาเช่นกัน เมื่อนึกถึงนักเวทที่เขาเคยเจอมาในเกมรอยยิ้มของลิงก็เจ็บแสบยิ่งกว่าเดิม ดาร์กเอลฟ์นักเวทนั่นไม่เหมือนกับนักเวทกระจอกกระจอกที่สถาบันเวทมนต์ มันเป็นนักรบนักเวทที่แท้จริงสมาชิกของสภานักเวทซิลเวอร์มูนแห่งแบล็กฟอเรสต์ระดับหัวหน้าเลเวลสอง แต่ยังโชคดีอยู่ลิงคิดฉันมีค่าอมนี้อยู่ยี่สิบและฉันไม่จำเป็นต้องฆ่าพวกมันฉันแค่จำเป็นต้องหนีจากพวกมันให้ได้ฉันยังมีโอกาสอยู่ ที่ชานเมืองของเมืองแกลสโตน ในยามค่ำคืนที่มืดมิดแสงสีขาวได้วาบขึ้นมามนุษย์ได้ปรากฏตัวออกมาจากอากาศที่เบาบางคนคนนั้นก็คือเซลีน เธอขยับไปที่ด้านข้างและเฝ้ารออย่างอดทน ครึ่งนาทีผ่านไปแต่ก็ไม่มีแสงปรากฏขึ้นมาแต่พอหนึ่งนาทีผ่านไปแสงจ้าสีขาวก็ได้ปรากฏขึ้นมาแต่ไม่ได้ปรากฏที่ชานเมืองมันกลับปรากฏที่สถาบันนักเวท เซลีนตกตะลึงมองดูแสงวุบวับอย่างต่อเนื่องและรู้สึกได้ถึงคลื่นมานาจำนวนมากกำลังฟุ้งกระจายออกมาจากที่นั่น เธอคาดเดาสิ่งที่เกิดขึ้นในทันทีและเธอก็เข้าใจสิ่งที่ลิงทำ เขาไม่คิดจะมาด้วยตั้งแต่แรกแล้วเขาตั้งใจจะทำลายหอคอยวาร์ป เพราะกลัวว่าพวกดาร์กเอลฟ์จะไล่ตามฉันผ่านวาร์ปถึงตอนนี้ฉันจะปลอดภัยแล้วแต่เขายังอยู่ในอันตราย ในขณะนั้นเซลีนรู้สึกอึดอัดที่หน้าอก เธอไปก่อนเธอเดี๋ยวฉันตามไปฉันจะเปิดประตูวาร์ปให้เธอเองชายหนุ่มคนนั้นได้ยิ้มขณะที่พูดออกมา รอยยิ้มของเขาปรากฏขึ้นมาในหัวของเธออย่างแจ่มแจ้ง ไอ้โง่ไอ้บ้าไอ้ซื่อบื้อฉันไม่ได้ต้องการให้นายช่วยฉันนะเซลีนกระทืบเท้าของเธอและเธอก็ตัดสินใจขึ้นมานี่มันไม่ดีเลยฉันต้องไปพาเขาออกมาจากที่นั่น เธอโตขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยวนอกจากแม่ของเธอแล้วไม่มีใครเคยดีกับเธอขนาดนี้เลย